ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
ว่ามีงากระเด็นมีอะไรไหมครับแถวนี้ ดูครับ
คุณยายจะชอบพาเด็กๆมากินเปลือกต้นนี้นะคะแม่ควานก็ไม่ทราบว่ามันคือต้นอะไรแต่ว่าคุณยายสอนให้เด็กๆกินค่ะแม่มันเป็นเปลือกไม้ เดี๋ยวมารอดูคุณยายกิน คุณยายแทะพี่หนาวก็เอางา แทะเอาเปลือกมันนะคะนี่ มันจะเป็นสีแดงเลย คุณยายไม่มีขนายแทะเปลือกไม้กับเขา นี่นะคะเดี๋ยวดูพี่หนาวกับคุณยายกิน เอาดู นี่ได้เปลือกมาแล้ว ได้เปลือกมาแล้วค่ะแม่ อยู่ในมือ อยู่ในมือค่ะแม่เปลือกไม้ นี่ค่ะคุณยายแทะ แล้วก็สอนให้ต้นหนาวหัดกินด้วยมันน่าจะเป็นยาชั้นดีของเด็กๆค่ะแม่น่าจะเป็นยาชั้นดีของช้าง ดูพ่อดูคุณยาย คุณยายกำลังแทะเอาเปลือกนะคะแม่เอาขนายแทะเอาเปลือก เอาพี่จูเอาพี่จูไปแทะด้วยโอ้พี่จูเบียดมาเลยค่ะแม่
อย่าไปแท้ครับ
เอาพี่จูเอาด้วย
นี่ฟังนี่ฟังนี่
ยายให้จูกินด้วย
โอ้ยจุดอะไรหรอก
เดี๋ยวยายกำลังจะสอนวิชาพ่อ
โอ้ย
ถ่ายทอดวิชายาพื้นบ้าน สมุนไพร นะคะคุณยายกำลังสอนเด็กๆนะคะแม่ว่าต้นนี้เป็นยานะลูก เจ็บท้องเป็นไข้ท้องอืดท้องเฟ้อตดไม่ออก <laughs> ก็มากินต้นนี้ ยากวนพ่อ เมื่อพี่หนาวแต่เมื่อพี่หนาวก็เตะพี่จูเอาสิ
โอ้
เอาพี่จูแทะแล้ว
มึงจะกินคนเดียวพุทธโบ นะครับ
นะคะ
เดี๋ยวไปดูกินด้วย
แล้วก็สวัสดีพ่อแม่ FC ครอบครัวน้องจูเนียร์ทุกท่านนะคะวันนี้เรา
นี่ต้นนิ้วนะครับ
มาเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้นี่ต้นอะไรพ่อ
ต้นนิ้วน้ำ
พ่อบอกว่าเป็นต้นงิ้วค่ะแม่
ต้นนิ้วน้ำ
จะเป็นต้น <laughs> จู
สักวันต้องปีนต้นงิ้ว
มันเป็นพ่อว่าเป็นต้นงิ้วค่ะแม่ควานก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า
ต้นงิ้ว
นี่ค่ะแม่
ผมมาอยู่นี่เป็น10 ปีแล้วโอ้โหว่าต้นไม้ต้นอะไรเป็นอะไร
กำลัง ผลัดใบ มันต้นใหญ่เนาะมันก็เลยมองไม่เห็นหนามมันต้นใหญ่แล้วค่ะแม่
น้ำก็จะอยู่ช่วงงานน้อยๆเบิ่งเดี๋ยวสิเก็บเอาน้ำมาให้เบิ่งเดี๋ยว
ต้นอายุเยอะแล้ว นี่ค่ะ ต้นใหญ่มาก คุณยายกำลังแทะนะคะแม่ สอนเด็กๆนี่เดี๋ยวแม่ควานพามาดู
โอ้มึงเห็นน้ำมีแบงค์
นี่รอยเขากินนะคะ อันนี้งาใคร งาต้นหนาว นี่ค่ะแม่ นี่
ใช่ว่าน้ำ
รอยน้องช้างแทะกิน
นี่นี่นี่ นี่ อ้าวนี่
เดี๋ยวมาดูคุณยายแทะ
นี่นี่ง่าเขานี่นี่เดี๋ยวง่ายหน่อยเขาจะมีน้ำนี่เบิ้งนี่
อ๋อมันเป็นต้นงิ้วพ่อจ๋าว่านะคะน้ำ
นี่ เดี๋ยวน้ำ
นี่คุณยายกำลัง พ่อดู ไปละ อ่ะกินกินกินยาย
มันเป็นต้นนี้กันนี่
คุณยายกำลังแทะกินนะคะ นี่นะคะ การที่เราได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติน้องช้างเขาก็จะ มีสมุนไพร มีต้นไม้ใบหญ้าที่เป็นสมุนไพรรักษาโดยธรรมชาติของเขาเขาก็จะรู้ว่า อย่างคุณยายเขาเป็นช้างที่อายุเยอะแต่ก่อนเขาก็จะผูกล่ามไว้ในป่าไม่ได้อยู่แบบอยู่ในบ้าน ประจำเขาจะรู้เขาก็จะเรียนรู้ค่ะแม่ๆเรียนรู้ว่าต้นไหนมันเป็นยาต้นไหนมันเป็น สมุนไพรคุณยายเล็มอยู่ตรงนี้นานมากดูค่ะแม่ๆเดี๋ยวแม่ควานให้ดู นี่ มันแก้อะไรเหรอคุณยาย ผิวกระชับใช่ไหม <laughs> ให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งอ่อนกว่าเยาว์ใช่ไหม ลดสิวฝ้าหน้ากระคุณยายบอก ใครได้กินก็สวยเหมือนคุณยาย
สวยที่สุดเลยนะครับผม
อายุ100 ปี1,000 ปี
ร้อยปีพันปีหมื่นปี
นี่ค่ะ
จะอยู่ตรงนี้เป็นยายที่ดี
อย่าแซวยายเห็นไหมเธอก็ดูอะว่ายายสวยอะที่ดู
ตำนาน ตำนานของยายดาว
ยายมี พ่อยายมีสูตรเด็ดแบบนี้นี่เอง
เด่น
ยายมีสูตรเด็ดค่ะแม่ยายมีเคล็ดลับ
แบ่งให้ป้าด้วยป้าแก่แล้ว
<laughs>
แบ่งให้ป้าด้วย
เคล็ดลับหน้าอ่อนกว่าวัยนะคะแม่นี่พ่อดูพี่หนาวนี่
ว้าว
หนาวจะอยู่ยงคงกระพัน
ชาตรี
คงกระพันชาตรีใช่ไหม กินไปแล้วก็จะคึกคักไหมนี่ฮะ
แล้วก็จะหายลือ
กินไปแล้วจะหายดื้อป้าจ๋าบอกนี่แม่ดู นี่ เคล็ดลับความสวยนะคะแม่ก็ กินเปลือกต้นงิ้วนะคะแต่อย่าไปปีนต้นงิ้วก็พอ <laughs> พ่อดูพี่หนาวอุ้ยพ่อดูพี่หนาวได้ชิ้นใหญ่เลยพ่อดู พ่อดู พ่อดูไหนไหนไหนเอามาให้โชว์แม่ก่อน นี่เดี๋ยวดูตั้งพ่อมาไหนหนาวโชว์ให้แม่ดูหน่อยลูก
ช่วยลูก
นี่
ให้พ่อกินด้วย
ผลดีของการอยู่ใน ป่าในเขาก็แบบนี้นะคะแม่
ให้พ่อกิน
ดู แปลกนะมันต้องเป็นยาอะไรสักอย่างคือยายชอบกินมากค่ะแม่ ยายบอกว่าวอนช่วยแกะให้ด้วยแบง
ได้
แบ่งให้ยายด้วย
ยายนี่ ยาย
อร่อยไหมลูก พี่หนาวเขามีงานน้อยๆไงเขาก็แทะได้สบายเลยคุณยายขนาดคุณยายมันสั้น อะไรพ่อแกะให้ พี่จูมาแอบกินตั้งแต่เมื่อกี้คนเดียวนะแม่ๆรู้แล้วทีนี้อ่ะ เชื่อไหมว่าพี่จูมาแอบกินก่อนเพื่อนตั้งแต่คุณยายพากินเมื่อหลายวันก่อนนะคะเดินผ่านมาทางนี้ทีไรก็จะต้องแวะต้นงิ้ว ใช่ไหมแวะกินเปลือกต้นงิ้วค่ะแม่ๆหาแกะเอาลูก จะได้แข็งแรงจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะแม่ๆ
นี่
มันน่าจะเป็นยาชนิดหนึ่งแหละที่ บำรุงเขา ขยับลูกเดี๋ยวพ่อฟันให้
ยับมาครับ
แต่ก็เพลาๆหน่อยนะ <laughs> มันจะตายต้นไม้ลูก
ก็ใหญ่แล้วก็อยู่ตัวแล้ว
อ่ะแค่ให้แม่ๆดู
ตรงนี้รอยพี่โจพี่หนิงเนี่ยนี่
ใช่พี่โจพี่หนิงก็กินต้นเนี้ย เวลารู้สึกไม่สบายตัวหรือว่า แม่ควานก็ไม่รู้ว่ามันมีสรรพคุณอะไรนะเดี๋ยวต้องดูก่อนแต่ว่าช้างเขาชอบกินค่ะแม่ๆถ้าช้างชอบกินเปลือกไม้ก็แสดงว่าต้นนั้นมันน่าจะเป็นยาสำหรับเขา
กินได้นี่พ่อแกะ
กินลูกกิน
แกะไป
เอาออกไม่ได้ <laughs> ยายเอาให้ยายหน่อยพ่อเอาให้ยายหน่อยเอาหนาให้หนาวก็ได้เอาให้หนาวลูกอ่ะลูกอ่ะ มาหนาวเอากาบใหญ่ไปเลย โอ้ยยายมาเบียดเนี่ย เอาให้ยายด้วยหน่อยพ่อ เดี๋ยวพ่อแบ่งให้ยายด้วย ให้ยายด้วย
แกะให้แล้วนะแกะเอา
แกะไม่ได้ ถ้ามีคนแกะให้นี่ขี้เกียจอีกนะ
คุณตัดคุณแกะผมตัด
โอ้ยฉลาด พ่อจ๋าสับไว้ให้แล้วก็แกะเอาเอง แกะได้ไหม อ่ะดึงออกมาโอ้ นี่ได้ชิ้นใหญ่เลย กระชับผิวพรรณเต่งตึง ไร้สิวฝ้าหน้ากระสวยเด้งอมชมพูนะคะแม่เดี๋ยวพามาดูรอยคุณยายเขากิน นี่ค่ะแม่ หรือว่ามันบำรุงเลือดฮะ เพราะว่าเปลือกนี้มันแดงมากเลย นี่ค่ะ นิ้วแต่ว่ามันสีแดงแบบว่า สีแดงแบบสวยเลยนะคุณพ่อมันเหมือนเลือดเลยอ่ะ
ยาย ไม่ได้นะ
นี่คุณยาย พ่อแม่ควานว่ามันเหมือนแบบยาบำรุงเลือดเลยนะคะแม่ดูผิวมันเหมือนมันมีเลือดด้วยนะพ่อ
จะที่จะ สาธุจะที่จะทานลูกหลานขอตัดไปเด้อให้
ลูกหลานขอตัดเป็นยาสมุนไพรให้น้องช้างด้วยเด้อ
พอแล้วไม่ต้องตัดแล้ว
พอแล้ว นี่ค่ะแม่ดู มันน่าจะเป็นยาบำรุงเลือดแน่เลย แม่ดูนะ พ่อมันเหมือนเลือดเลยนะพ่อ เชื่อไหมว่าเมื่อกี้น้องจูมายืนอยู่ตรงนี้นานมากค่ะแม่แม่ แต่แม่ควานถ่ายได้แป๊บเดียวพอเขาเห็นแม่ควานถ่ายเขาก็เลิกกิน เขาเห็นคือเห็นน้องจูมายืนอยู่ตรงนี้นานพอสมควรอ่ะดูรอยกิน ดูค่ะแม่แม่ นี่แหละ นะคะตอนนี้ก็ไปไหนกันแล้วไม่รู้ นี่วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายสำหรับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสมุนไพรน้องช้างนะคะแม่แม่ควานก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยาชนิดไหนหรือว่าบำรุงอะไรหรือว่าแก้อะไรแต่ว่า เด็กๆเขาจะชอบกินโดยธรรมชาติของเขาเขาก็จะคัดสรรว่าอันไหนเป็นยาอันไหน เป็นยาอันไหนเป็น อันนี้นะคะแม่เขาจะรู้เลยพอแล้วมั้งคุณยาย <laughs> นะคะเดี๋ยวเราไปดูหมูจูกันต่อค่ะ
ปะต้นหนึ่งก็ใช่ มันก็ใช่ ปะต้นก็ใช่
หลังจากที่ กินสมุนไพรกันเรียบร้อย <laughs> ไม่นานอยู่นี่นะคะแม่แม่ จะเดินไปไหนเนี่ย
โอ้ขมิ้นตัวนี้ป่ะขมิ้น
อันนี้ ขมิ้นป่า ไหนดูซิ เฮ้ยดม
ขมิ้นอีหลีเลยขมิ้นบะนี่ครับ
โอ้ขมิ้นเออไม่ใช่อันนั้น
นี่
เขาเรียกยังไพ
พูดเต็มเลย
ไพรนะคะแม่รู้จักไหมอ่ะพ่อถือให้ดิ ไพรนะเขาเรียกไพรเนาะไม่ใช่ขมิ้น
หอมนะ
นี่ค่ะแม่
เอาไปทาผิวพรรณ
เป็นไพรป่าโอ้หัวไพรป่าหัวนี่ใบมันก็จะเหมือนพวก
เรื่องใบขิง
ขิงเหมือนใบขิงนะคะ มันเป็นต้นไพรป่าค่ะแม่ หอมมากแล้วให้พี่ปุ้ยมามัมหน่อย
เอาปุ้ยปุ้ย
อ่ะพี่ปุ้ยมามัมเร็ว ไพรลูกไพรไม่ใช่ฟัน หลอนละทุกวันเนี้ยพ่อเอาอะไรให้ก็นึกว่าเป็นฟัน ไม่ใช่ฟัน อ่ะให้บูจูเอาเลยลูกอ่ะกินไพรลูกไพรนะเผื่อไพรเลย พี่หนุ่ยไม่รู้จักไพรอีกเอ้าอ่ะพี่หนุ่ยก็อยากรู้ ไพรนะ นี่
แอะไปจูแอะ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 มันกันนี่
มันเหมือนต้นขิงนะคะแม่ เอาไปเป็นยาเป็นอะไรก็ได้เป็นไพรป่า
ไปกินไปกิน
ไอ้ พี่จูไม่กินเหรอ อุ้ยพี่จูกิน อ่ะอ้ำวันนี้จัดยาบำรุงร่างกายแบบเต็มที่ไปเลย กินยาสมุนไพรเสร็จจูก็ตามด้วยอึสดใหม่ๆ <laughs> อึแม่วานะคะแม่ทานอึแม่วานี่ พี่หนุ่ยว่ายี่ พี่หนุ่ยไม่รู้เหรอว่ามันเป็นยาดีของจูนะ มันเป็นยาชั้นเลิศของจูเลยนะอึแม่วา ช้างเด็กนะคะเขาจะ ชอบทานอึแม่อึที่สดๆใหม่ๆนะคะที่ร่วงออกมาจากต้นเขาก็จะชอบทานเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้นะคะแม่ช่วย เพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้เกี่ยวกับระบบขับถ่ายนะคะแม่นี่ ตาเคลิ้มเลยนะ ตาเยิ้มเลยนะ เมื่อกี้ก็กินเปลือกไม้มาแล้วรอบนี้กินอึ นะคะวันนี้ได้ความรู้จากคุณยายเยอะเลยแล้วก็มีไพรป่าด้วย ต้นไพรเยอะมากค่ะแม่ป้าจ๋าเห็นหลายต้นเลย เด็กๆก็อยู่นี่กันนะคะ นี่ พอยังนี่กำลัง อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะกินไปเถอะอันไหนที่มันดีต่อร่างกายหนูหนูอ่ำๆเลย ตาเยิ้มเลยด้านหลังจะเป็นพี่ปุ้มปุ้ยนะคะนู่นเขาเดินกันขึ้นไปนู่นแล้ว ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น ต้นเขาเรียกต้นอะไรนะพ่อจ๋า
ต้นหนานแดง
พ่อจ๋าเรียกว่าต้นนานแดงนะคะที่พ่อจ๋าจะชอบเอาไปต้ม ตัดใบตัดต้น ไปต้มนะคะเวลาช้างมีอาการเจ็บขา เวลาช้างมีอาการเจ็บขาหรือว่าขาแข็งแล้วก็จะขึ้นเขามาขอสมุนไพรจากเจ้าป่าเจ้าเขานะคะต้นนี้จะเรียกว่าต้นหนานแดงที่เราใช้เวลาช้างเจ็บขาหรือว่าขาแพลงหรือว่าขาแข็ง ช้างจะชอบขาแข็งช่วงหน้าหนาวนี้เช่นกันค่ะแม่ๆเราก็จะเอาต้นนี้เอาทั้งต้นแล้วก็หรือว่าใบก็ได้มาต้ม นะคะแล้วก็ ต้มสักพักหนึ่งแล้วก็ให้น้ำอุ่นๆแล้วก็มา ราดใส่ขาช้างที่เจ็บนะคะนี่เดี๋ยวให้ความซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยใบจะใหญ่ๆนี่นะคะอันใบใหญ่ ใบใหญ่นี่นะนี่ค่ะแม่ๆ ต้องขึ้นเขามาหาเอาเด้อช้างใครเจ็บขาก็ต้นนี้ลองใช้ ดูได้นะคะแม่สูตรใครสูตรมันนะ เมื่อเราเดินมาถึงสักพักก็จะเจอเห็ดโคนนะคะหรือแม่ๆหรือว่าเห็ดลมแต่ว่า มันแก่แล้ว <laughs> นี่อันนี้เรียกว่าเห็ดลมใช่ไหมว่าจ๋าเห็ดลมหรือว่าเห็ดโขน
ดูไหมดู เห็ดโคน
เห็ดโขน ที่มันเกิดอยู่ใน
เวลาเอาไปแกงให้เขาไปย่ำด้วย
ขอนไม้ เขาจะเอาไปลาบเอาไปถ้ามันอ่อนหน่อยก็จะไปแกงนะคะแม่ ท่านไหนรู้จักบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ แต่ส่วนมากเขาจะเอา ทางบ้านแม่ควันหรือคุณย่าเขาชอบเอาไปลาบค่ะแม่ๆอร่อยมาก มันจะชอบเกิดตามขอนไม้นะคะขอนไม้แห้งขอนไม้ที่ตายแล้ว นี่ หลายดอกเลยค่ะแม่ๆแต่ว่า มันแก่หมดแล้วนะอันนี้ก็มันแก่แล้ว ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราไปหาเด็กๆกันค่ะหลังจากที่พาแม่ๆไปดูต้นสมุนไพร แก้อาการเจ็บขาขาแข็งของน้องช้างแล้วก็มาดูเด็กๆนะคะแม่ๆข้างบนนี้ก็จะมีน้ำเหมืองเอาไว้ให้ เด็กๆตักกินด้วยเวลาขึ้นมากินหญ้าแล้วก็หิวน้ำนะคะนี่แม่ธันวาชอบมากค่ะแม่ๆบรรยากาศแบบนี้คือ สวรรค์ของเขาเลย สวรรค์ของน้องช้างเลยนะคะก็จะมี ต้นหญ้าหลากหลายชนิดนะคะ ส่วนมากช้างเด็กจะชอบแล้วก็จะมีเครือ จำพวกเครือเถาวัลย์ที่ช้างเขาชอบกินนะคะวันนี้ก็ได้ ทานอาหารหลากหลาย ชนิดเลยได้ทานหญ้าหลากหลายชนิดเลยนะคะพี่ปุ้ยก็ได้ดึงเครือตรงนี้มากินด้วย นี่อันนี้พี่จู นี่หิวน้ำกันแล้วยังเอ่ย นี่นะคะพี่ปุ้มปุ้ยกำลัง กินเครือ ใบเครืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะแม่วันนี้เมนูเยอะมากเรียกว่าบุฟเฟ่เลยก็ว่าได้ <laughs> วันนี้ได้ทานบุฟเฟ่อาหารนะคะแม่ๆหลากหลายชนิดเลย เดี๋ยวแม่ขวัญข้ามมาทางนี้ อ่ะพี่จู วันนี้น้องจูดีใจมากได้กินหญ้าอ่อนๆเยอะแยะเลยวันนี้นะคะ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> แน่แน่ไม่ต้องลงลูก ดูพี่หนาวไหนพี่หนาวนะ
เอาได้บังคับ
แม่ ยายเขาไม่ให้ลง
มวยลูกคนจีลง
ยายเขาไม่ให้ลงค่ะแม่ดูเดี๋ยวแม่ควานพาไปดู เด็กซนกำลังจะดื้อแล้วค่ะแล้วก็ยายไม่ให้ลง พี่หนาวจะเอาหัวจุ่มนะยายเขากันท่าไว้ ดูสิ หิวน้ำเหรอลูก โอ้วันนี้ได้กินบุฟเฟ่แบบอย่างเยอะเลย สมุนไพร หญ้าหลายอย่างเลย มีเด็กอยากจะลงน้ำแต่ว่าคุณยายไม่ให้ลงนะคะแม่ๆเพราะว่า เดี๋ยวจะขึ้นไม่ได้
พี่ปุ้ยถอย
ดูพ่อดูคุณยายเขาดัน
ไม่แล้วดื้อ
<laughs> คุณยายเขาผลักไม่ให้แบบว่าไม่ให้มาทางคลองน้ำนะคะก็จะกันอันตราย
อะไรที่อันตรายต่อร้านเขา
อะไรที่มันดูแบบว่าอันตรายไม่ใช่เรื่องคุณยายก็จะปรามไว้ก่อนเลย น่ารักมาก วันนี้เป็นแม่ใหญ่นะคะเป็นผู้ให้ความรู้ สำหรับ แม่ๆใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับ แม่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมใหม่ด้วย อันนี้ก็อยากจะลงด้วยนะนี่ โอ้ยมดแดงกัดแล้วพ่อ อ่ะนี่เครือ อะไรไม่รู้พี่ปุ้ยเด็ดกินเอาเด็ดเอาเด็ดเอาเลย อ่ะรีบๆนะหมดนะ หมดนะ พี่จูกินน้ำพ่อหน่อย แม่จะเอาเครือ แม่วาจะเอาเครือ
ว้า
วาเธอบู้มาก เธอซ่ามากเลยนะ
ตัว ตัวลูกตัว
แต่ว่าจายเอาเครือนี้ให้ด้วยน้องจูเอาไม่ถึงนะคะ
อุ้ย เอามาถอยมา
วายไปไหนปะ
มาถอยเร็ว
พอแล้วมั้ง
ถอยมาถอยมาถอยถอยมา
อร่อยไหมลูก
ถอยมาเร็ว มึงเบิ้งมึงเบิ้ง
ปะ
ถอยมา
วันนี้พอแค่นี้เลยลูกวันนี้กลับบ้านปะ
งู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 ไปแล้ว
ดูพี่หนาว
ไปลงไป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 
ป้าวันนี้เรามาเรียนรู้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่
มาไม่ได้มา
คุณยายบอกว่าวันนี้พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณยายพา
ท้องคุณยาย คุณยายเตือนเด็กๆแล้ว
ว่าวันนี้พอแค่นี้สำหรับคอร์สเรียนวันนี้
เขาฟังกันเบิดเห็นบ่
แม่ดูคุณยายร้องก็คือนิ่งกันหมดเลย
เห็นบ่
คุณยายให้สัญญาณแล้วนะคะแม่ว่าเราพร้อมจะออกจากป่ากันแล้วกลับบ้าน ไปนอนนะคะดู <laughs> แม่วายืนนิ่งเลยพ่อ ยายกำลังบอกโขลงนะคะว่าพอแล้วสำหรับ การเที่ยวการเล็มกินอาหารบุฟเฟ่วันนี้นะคะไป พี่ปุ้ยมาลูกวะ พี่ปุ้ยยังไม่อยากกลับ แม่ดูพุงพี่ปุ้ย แม่ดูท้องพี่ปุ้ยก่อน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่หนู ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แม่ควานแล้วก็ครอบครัวน้องจูเนียร์ family ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายจ๋า
บาย